สวัสดีค่ะแพรลียามิสแกรนด์สงขลา
อ่ะถามหน่อยกับการเขาเรียกว่ารายงานตัววันนี้
<laughs> ค่ะ โอ้ เป็นไงคะ
แซ่บซีดเผ็ดมาก
<laughs> ถูกใจแม่แม่ไหมคะ เห็นมีคนแบบ request มาเยอะว่าเปลี่ยนลุคบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคือพอเรา
เออ
เราเล่าให้ฟัง
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยเรามารู้ได้ไงคอนเซ็ปต์มายังไง
คือลุคของหนูวันนี้นะคะ ก็คือมาในสเต็ปของลูกสาวยากุซ่า ซึ่งมีเป็นแบบคือพี่ๆสปอนเซอร์ที่สปอนจังหวัดอะค่ะเขาอยากให้มาลุคนี้เขาก็เลยแบบเอารถเอาอะไรมาให้แล้วก็คิดธีมให้อะไรเงี้ยหนูก็แบบ พอหนูฟังตอนแรกแบบอู้เคาะเอาเลย
เออ
ชอบ แต่พอแบบพอเราเริ่ม plan คอนเซปต์ไปไปมามาเริ่มเอ๊ะมีบอกว่าต้องถอดนะมีว่าถอดถอดหมดเลย
เออเออ
แล้วเดี๋ยวเรา paint อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วหนูว่าอุ้ยมีแรงไปไหมคะหนูเดี๋ยวดราม่านะอะไรเงี้ยมีบอก
เออ
มีสั่ง
เออ
หนูก็ค่ะ
แล้วสรุปคือไอ้ลายที่เห็นนี่คือมันเป็นลายเสื้อหรือลาย
<laughs>
paint จริงๆบนตัวเราเลย
เป็น tattoo ค่ะนี่หนูถูจนแดงแล้วเหลือข้างหลังอีกนิดนึงแล้วเรียกว่าหวานเวอร์เลยค่ะ
เออ
ตอนเย็นงงมาก
เออก็คืออันนี้คือเราแปะแททูเปลือย
แสดงว่าเราก็เปื่อย
ใช่เปลือยจริง
จริง
พอ
อ๋อ
จนเหมือนแบบมันมีช็อตหนึ่งที่หลุดเข้ามาในไลน์ว่าเหมือนแบบ ต้องให้เราคลุมเสื้อนะ
ใช่
เขาบอกว่าคุมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบพื้นที่ในโรงแรมเดี๋ยวจะดูแบบ เกินไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเห็น
อ่านิดนึง
แล้วเห็นพี่ๆเขาบอกว่าไลฟ์ปิวกันเยอะเหรอคะ <laughs> ขอโทษจริงๆค่ะ ตั้งใจ
เป็นยังไงบ้างกับ feedback แล้วก็ความตั้งใจของเราที่แบบว่าเฮ้ยฉันตั้งใจมาทำมาเต็มที่แล้ววันนี้มันก็
<laughs> อุ้ย
ได้รับกระแสแล้ว
หนูคิดว่าเกินความคาดหมายของเราดีกว่าที่แรกอะหนูเป็นพยาบาลใช่ไหมทีแรกหนูก็จะมารถ ambulance เหมือนกัน
เออ
หนูก็แบบ ambulance ดีไหมอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ มันก็คนก็รู้แล้วว่าเราเป็นพยาบาลเราลองทำอย่างอื่นไปเลยดีกว่า ที่แบบ อ่ะไม่ใช่ไม่ได้เป็นแบบตัวเรามาก่อนอะไรเงี้ยแต่เป็นสิ่งที่แบบเราอยากจะทำแบบอ่ะลองดูว่าถ้าเราสักแบบนี้มันจะเป็นยังไงลุคเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ได้เปลี่ยนลุค อีกหนึ่งครั้งในชีวิตแล้วก็รับ ได้รับแบบว่า กระแสแล้วก็ได้รับแบบแรงเชียร์เยอะแล้วคนแบบทักเยอะมากใช่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใช่
สำหรับกระแสที่มันวนสรุปเรามองมันเป็นเรื่อง
เออ
negative ไหมเราไม่ได้มองว่ามันเป็นดราม่า
อ๋อ หนูมอง
ว่า มันเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็ค่อนข้างเป็นพื้นที่โรงแรมด้วย
อ๋อ อันนี้เบาแล้วนะคะ <laughs> ทีแรกมีให้สองข้าง
อ๋อ
หรือว่าแบบไหลนึงดีกว่าปิดไว้ เพราะว่าหนู paint ทั้งสองข้างเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบปิดไว้ข้างนึง feel แบบหลุดหลุดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่หนูมองว่ามันคือศิลปะมากกว่าแล้วเราแบบไม่ได้อนาจารขนาดนั้น เพราะว่าหนูก็ safety ของหนูอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้มาพูดถึงความพร้อมแล้วบ้างเพราะว่าหลังๆสงขลาก็ไม่ค่อยได้แบบว่าถูกพูดถึงเท่าไหร่
<laughs> อ่าใช่ก็ตอนนี้ถามว่าความพร้อมของเราก็พร้อมในระดับที่เราแบบฝึกฝนแล้วก็เตรียมตัวมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ เรียนเดินเรียนเต้นนะคะ เรียนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเราพร้อมขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ว่าในเรื่องที่แบบเรายังต้องพัฒนาอีกเยอะก็คือการขายของนี่แหละที่เป็นแบบสิ่งสำคัญที่สุด
เออ
แล้วก็การตกด้อมการหาด้อมแล้วก็แฟนคลับที่จะมา support เราอะไรเงี้ย
อืม
หนูคิดว่าก็สำคัญเหมือนกันก็ฝากเป็นกำลังใจฝากเชียร์แล้วก็ฝาก support แพรด้วยนะคะ ส่งขามา support กันเยอะๆนะคะ หนูจะได้ครบ 4B สักที
เออพี่ถามถึงความแตกต่างหน่อยเราเป็นอาชีพพยาบาล
ค่ะ
พอวันหนึ่งเราก้าวเท้าเข้ามาสู่อาชีพนางงาม
<laughs> โอ
มัน้เป็นยังไงบ้าง
my god รู้สึกว่ามันพลิกแบบโอ้โหมัน contrast มาก จากที่เราเป็นพยาบาลเราแทบจะไม่ต้องแบบมา perform ต่อหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เราต้องแบบเปลี่ยนใหม่ เราต้องมาแสดงต่อหน้าคนเยอะๆ ซึ่งหนูก็ไม่เคยทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นแบบ อะไรที่ได้ลองแบบว่า ทำให้ชีวิตเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมีสีสันอะไรแบบเนี้ยใช่ค่ะ
มีสีสันมากขึ้นด้วยเออ
ก็ถือว่าสนุกนะคะ พอมาอยู่ตรงเนี้ยก็ชอบ เริ่มชอบแล้วแบบพยาบาลก็เอาไว้ก่อนแล้วกันตอนแก่ก็ค่อยกลับไป
เออ อ่าแสดงว่าเหมือนตอนนี้เราติดใจกับการเป็นนางงามอยู่
<laughs> ตอนนี้ก็ joy ใช่ใช่ enjoy มากค่ะ แล้วก็แบบอยากจะต่อให้แบบว่าในอนาคตเราจะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ แต่ก็ขอให้แบบมีพื้นที่ใน มีแสงเนาะแล้วก็มีแบบว่า มีใครจะมองเห็นเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราอาจจะเดินไปในสายนี้ได้อะไรแบบเนี้ย ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
ก็เรียกว่าถูกใจถูกจริตกับ
ค่ะ <laughs> เริ่มชอบวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย
วงการนางงามแล้ว เออ สุดท้ายฝากขอกำลังใจฝากเข้าด้อมหน่อยลูก
<laughs> ค่ะ ขอกำลังใจให้แพรหน่อยนะคะ ด้อมแพรชื่อไอ้เต้าแก้มสามขีดมาจากแก้มของแพรมีสามขีดเวลายิ้มแล้วก็TikTok นะคะ แล้วก็ IG YouTube X แอป X นะคะแพรริยา X PEAREEYAX ค่ะ Facebook วรัญญามหาวันค่ะ